ท่าขอนยางจะได้เสิร์ฟก่อนครับ เสิร์ฟลูกนี้มาโอ้โหเปิดหากมาท่าขอนยางเสิร์ฟดีเลยครับ0-1ครับนครปฐมจะได้เสิร์ฟครับลูกนี้ครับแล้วเสิร์ฟดีด้วยครับเอาแล้วครับมาเหมือนกันครับขอนยางจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าออยเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับ เกมเสิร์ฟผมจะมาไหมลูกนี้คล้องไปแล้วยังได้อยู่ครับแล้วต้องเตะลูกนี้ยอดมายังไงครับ โอ้เตะออกหลังเลยครับแชมป์ครับ เสิร์ฟมาช่องกลางเลยครับโอ้โหครับ1-4ครับนครปฐมจะได้เสิร์ฟครับในเซตที่3ครับเสิร์ฟลูกนี้พลิกเน็ตไปยังได้ครับแล้วยกกลับมาสวยด้วยครับลูกนี้ท่าขอนยาง เตะโดนบล็อกครับ ดูครับเกมนี้มาครับโอ้ยเปิดสวยครับนครปฐมครับแล้วยกขึ้นสวยๆลูกนี้เตะยัดบล็อกลงไปครับ เอาละครับ3-4ครับแต้มห่างอยู่แต่แค่แต้มเดียวครับแล้วตัดไปหน้าซ้ายครับยังเปิดสวยครับ แล้วยกเข้ามาลูกนี้จ่อๆครับเตะพลาดเองครับ5-4ครับนำแล้วครับนครปฐมครับหยอดไปเบาๆโอ้เป็นแต้มเลยครับ มาดูกันครับ4-6ครับจะมาไหมครับเกมเสิร์ฟของท่าขอนยางมาแล้วครับ ยังไม่ปล่อยให้ไปครับ5-6ครับ เสิร์ฟดีครับ ขอนยางจะได้เสิร์ฟแล้วทุบมาเลยครับโอ้โหครับ เอาละครับเปิดเกมเสิร์ฟ7-6ครับนครปฐมเสิร์ฟเปิด ลูกนี้ครับเสิร์ฟดีครับเซตที่3ครับเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟได้ครับนครปฐมเรายกกลับมาสวยด้วยครับ นี่ครับเสิร์ฟดีครับ9-6ครับเราเสิร์ฟหยอดมาลูกนี้อุ้ยยังตักได้ครับเรายกสวยครับลูกนี้เตะโดนบล็อกครับ ท่าขอนยางตามอยู่4คะแนนครับ เสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องโอ้ยเปิดดีมากครับเรายกเล่นเองอีกแล้วครับ โอ้โหครับเล่นด้วยความมั่นใจครับแต้มนี้ครับ11-6ครับ เสิร์ฟมา โอ้ยหลุดบล็อกเลยครับ6-12ครับ เสิร์ฟเปิดดีครับเรายกมาสวยด้วยครับลูกนี้ไม่มีบล็อกครับ โอ้ครับ13-6ครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้มาแล้วครับ6-14ครับแต้มเดียวเกมครับใครจะเป็นแชมป์ครับนครปฐมจะปิดเกมเลยไหมเปิดสวยๆครับนครปฐมแล้วยกมาลูกนี้เตะเกมเลยครับ นครปฐมแชมป์ครับโอ้โหครับ เอาละครับ ปีนี้นครปฐมครับปีแรกครับก็7 สีครับแชมป์คือนครปฐมครับ